โน้ตฮาว เอาง่ายๆเอาตั้งแต่มงคลสูตรมงคลชีวิตกัน ให้เด็กท่องมงคลสูตรแบบเด็กชายสหัสชัยวัยนะ แล้วก่อนเรียน ก็ให้นั่งมาที่ก่อน เหมือนสาวน้อยโมนาเนี่ย มาที่ เสียเวลาเพื่อได้เนี่ย เพราะยังไงเด็กนี่ จะต้องเสียเวลากับความฟุ้งซ่านซนกันบ้างเล่นกันบ้างอะไรต่างๆ1 ชั่วโมงเรียนจริงๆ10 นาที หรือ20 นาที แล้วครูก็เหนื่อยเหนื่อย ถ้าหากว่าเสียเวลาเริ่มต้นไอ้นั่งมาทีก่อน มาที สัก5 นาทีเสร็จ เสร็จเท่าไหร่เราสังเกตดูเด็กถ้าเด็กนั่งนิ่งๆนะ นิ่งๆนานๆหน้ารู้สึก โง่เฮงดี สดใส สงบเสงี่ยมสง่างามสดใส เหมือนตกกระด้งแป้งอ่ะ เหมือนหน้าตกกระด้งแป้งอ่ะนะ เหมือนพระจันทร์นวลนวล เหมือนละอองผักคะน้าน่ะ ละอองใบตองนวลใบตองนะ ไอ้ตรงเศษนี่เราขยายไปเรื่อยเลย5 นาทีเศษ เศษอีก5 นาทีอ่ะดูสิ อุ้ยนวลนี่ขึ้นไปอีก5 นาที แล้วยิ่งฮะ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเลยพอลืมตาวันเด็กจะแย่งกันตอบเลย คุณครูขาคุณครูครับหนูเห็นดวง ผมเห็นองค์พระ ผมมีความสุข ใครจะพูดว่ามีความสุขแล้วทำให้คุณครูได้ซาบซึ้งใจและน่าดูน่าชมเท่ากับเด็กๆพูดเป็นไม่มี ยิ่งเป็นลูกของเรา หรือ ลูกที่เรารับมาดูแลเนี่ยพ่อแม่เขาส่งมาให้เราดูแล ได้พูดว่าโอ้หนูมีความสุขผมมีความสุขครับ อะไรมันจะเกิดขึ้นกับห้องเรียนนั้น เขาจะตั้งใจเรียนอย่างมีความสุขเวลาที่เหลือเขาจะตั้งใจเรียน เขาจะเชื่อฟังคุณครูโดยคุณครูไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องดุเลย ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะเขามีความพร้อม อยู่ในสภาวะที่พร้อมต่อการจะ รองรับความรู้ของคุณครูด้วยความสมัครใจ มีความสุขใจที่จะศึกษาเรียนรู้ จากคุณครูท่านนี้ที่เป็นผู้ให้แสงสว่างณตรงนี้ แต่มีความปิติยินดีมากเลย เด็กจะสงบเสงี่ยมสง่างามด้วยความสมัครใจ แล้วคุณครูจะสุขใจ นี่คือผลพลอยดีของคุณครู ที่จะได้รับ จากการที่เด็กมีความสุขแล้วก็ตั้งใจเรียน ครูก็จะมีอารมณ์ที่จะถ่ายทอดความรู้ต่างสุขใจซึ่งกันและกัน แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับโรงเรียนเห็นไหมจ๊ะ โรงเรียนก็จะได้เด็กดีๆเด็กนักเรียนที่ดีน่ารัก ทั้งเก่งและดี ผู้ปกครองก็จะได้ลูกดีไม่ใช่ลูกดื้อนะจ๊ะ เอาทั้งเก่งและดีกับปัจจุบันกราบเท้าบิดามารดา ตั้งใจเรียนหนังสือทั้งหา ช่วยเหลือกิจการงานบ้าน อย่างนี้เป็นต้น นี่จ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้า มีวิธีการอย่างนี้ได้แล้วก็จะดีทีเดียวไอ้ครูไม่อยากขอนำเหนอนะจ๊ะ ท่านศึกษานิเทศ นพประภาศรีเอี่ยม อำเภอปันตะเระจังหวัดปัตตานีตำบลควนเนี่ย ควรทำอย่างนี้ เพราะเราเกิดตำบลควนอยู่แล้ว ควรทำอย่างยิ่งเลย อย่างนี้นะจ๊ะ ควรทำ นี่